คัมภีร์วิถีเซียน ภาคอาณาจักรทวยเทพ ตอนที่ยี่สิบเจ็ด ห้าพูดย้ายภูเขา ทันทีที่หานลี่พูดจบพื้นที่โดยรอบพลันแปรเปลี่ยนไปทันที หมอกทรายเหลืองพลันปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าก้อนหินสีเหลืองขนาดเท่าโม่หินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ก้อนพลันปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าลอยเข้ามาเทียบใกล้เรือวิญญาณ กูอวินเยว่กระตุกวูบก่อนที่คิดจะทำอันใดต่อไปก้อนหินเหล่านั้นพลันเปล่งแสงเจิดจ้าพุ่งฝ่าอากาศเสียงดังหวิดหวิวเข้าชนเรือวิญญาณด้วยความเร็วสูง กูอวินเย่ตกตะลึงรีบใช้มือไล่เวทเรียกกระบี่บินออกมาทันทีกระบี่บินเปล่งประกายสีดำพลันพุ่งออกมาจากร่างของนางเหินบินจากซ้ายไปขวาอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพลันขยายใหญ่ขึ้นเป็นกระบี่บินสีดำขนาดใหญ่ประมาณสิบกว่าจ้าง กระบี่ยักษ์บินลอยเป็นวงกลมคราหนึ่งจากนั้นพลันเปล่งประกายสีดำเจิดจ้าขึ้นมาวาบหนึ่งก่อตัวเป็นเงารูปมังกรมองเห็นได้อย่างเลือนลางตัวหนึ่งมังกรดำสะบัดหางของมันฟาดใส่ก้อนหินสีเหลืองที่อยู่ใกล้ที่สุด ปัง ก้อนหินถูกทำลายแตกเป็นเสี่ยงๆแต่กระบี่บินก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นกันตัวกระบี่หมุนคว้างพลิกตลบราวกับถูกแรงระเบิดกระแทกใส่ตัวกระบี่มีรอยแตกร้าวกระจัดกระจายไปทั่วประกายกระบี่ดับแสงลง ร่างของกูอวินเย่สั่นสะท้านอย่างรุนแรงถอยหลังไปสองสามก้าวก่อนที่จะตั้งหลักยืนนิ่งได้อย่างมั่นคงแววตาเต็มไปด้วยความประหวั่นพรั่นพรึง พลังของก้อนหินที่พุ่งเข้ามานั้นมีอานุภาพเกือบจะเทียบได้กับผู้บำเพ็ญเซียนระดับก่อกำเนิดเมื่อต้องเผชิญกับก้อนหินยักษ์จำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ ก้อนที่รายล้อมอยู่โดยรอบเช่นนี้กูอวินเย่จึงอดรู้สึกหนาวเหน็บสั่นสะท้านในใจไม่ได้ แต่ในตอนนี้เองเสียงแผ่วเบาของหานลี่ก็ดังขึ้นที่ข้างหู ปกป้องคุ้มครองพวกเล่อเอ๋อให้ดีเรื่องในที่นี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า จากนั้นกูอวินเย่เพียงรู้สึกเหมือนมีแสงวาบที่เบื้องหน้าขึ้นวูบหนึ่งหานลี่กระโดดขึ้นจากเรือวิญญาณมือทั้งสองพลันมีแสงสีทองสว่างวาบขึ้นหานลี่เคลื่อนย้ายร่างหมุนตัวไปมาพร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดต่อยใส่พื้นที่ว่างเปล่าโดยรอบ ได้ยินเสียงดังปังๆดังมาจากทั่วทุกทิศทางก้อนหินสีเหลืองทั้งหมดถูกกระแทกด้วยแรงมหาศาลในเวลาเดียวกันก็แหลกละเอียดราวกับไข่ไก่กลายเป็นเศษหินกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้า เฮ้อเป็นผู้บำเพ็ญเซียนพลังอย่างที่คิดไว้จริงๆน้ำเสียงเย็นชาของบุรุษผู้หนึ่งดังขึ้นมาในอากาศน้ำเสียงแผ่วเบาราวกับไร้ที่มาจับทิศทางได้ไม่ชัดเจน เมื่อได้ยินเสียงนี้กูอวินเย่รู้สึกประหลาดใจพลางมองไปรอบด้านเพื่อค้นหาที่มาของเจ้าของเสียงนี้ ส่วนหานลี่เมื่อได้ยินเสียงนี้พลันปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยันขึ้นที่มุมปากจากนั้นพลันหมุนกายดีดนิ้วออกไปคราหนึ่งประกายแสงเจิดจ้าสายหนึ่งพุ่งออกไปราวกับกระบี่กระแทกใส่มุมหนึ่งของโลกสีเหลืองจนระเบิดออกมา บึ้ม พื้นที่ว่างเปล่าตรงนั้นเกิดความปั่นป่วนผันผวนอย่างรุนแรงบุรุษร่างใหญ่ในชุดดำผู้หนึ่งเดินโซเซปรากฏกายออกมา คนผู้นี้รูปร่างกำยำลั่นใบหน้าเหลี่ยมหนวดเคราสั้นสีหน้าแววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่ง สีหน้าของบุรุษร่างใหญ่กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วพลางถามหานลี่ด้วยน้ำเสียงเนิบช้า คิดไม่ถึงว่าเจ้ายังเป็นผู้บำเพ็ญเซียนกระบี่อีกด้วยสามารถมองทะลุเขตอาคมของข้าได้ทั้งที่มีพลังบำเพ็ญเพียงแค่ระดับก่อกำเนิดสมควรมิใช่คนไร้ชื่อเสียงเรียงนามเจ้ามีชื่อเรียกว่าอันใดผู้ใดเป็นอาจารย์ของเจ้า หานลี่หัวเราะหึหึ ข้าเป็นใครล้วนไม่สำคัญคนตายไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องมากเกินไป หน้าขันเมื่อครู่นี้ข้าเพิ่งสำแดงพลังของเขตอาคมนี้เพียงหนึ่งหรือสองส่วนเท่านั้นเจ้าก็ยโสโอหังถึงเพียงนี้เสียแล้วการโจมตีครั้งต่อไปผู้แซ่ลู่จะทำลายทั้งร่างกายและวิญญาณของเจ้าให้แหลกราน บุรุษร่างใหญ่เดือดดาลสุดขีดพลางร่ายเวทด้วยมือเดียวทันใดนั้นทั่วร่างของบุรุษร่างใหญ่พลันปกคลุมไปด้วยระลอกคลื่นสีเหลืองจากนั้นบุรุษร่างใหญ่พลันเลือนหายไปปกปิดร่องรอยของตนเองเอาไว้อีกครั้ง เมื่อเห็นดังนั้นร่องรอยของความประหลาดใจพลันแวบเข้ามาในดวงตาของหานลี่เขตอาคมนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนซับซ้อนอย่างยิ่งในตอนนี้ตนสมควรมองทะลุเข้าไปจนถึงส่วนลึกของเขตอาคมได้แต่กลายเป็นว่ากลับไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยระดับปราณวิญญาณในปัจจุบันนี้ หานลี่แค่นเสียงออกมาคำหนึ่งประกายแสงสีทองส่องสว่างไปทั่วทั้งร่างหานลี่ตั้งใจที่จะทำลายเขตอาคมนี้ด้วยกำลังอย่างหักโหมเพื่อให้อีกฝ่ายไม่มีที่หลบซ่อนกาย แต่ในขณะนี้เองพลันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ท้องฟ้าพลันมืดมิดลงอย่างกระทันหันสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ห้าตัวที่มีมวลอากาศสีดำปกคลุมพลันโผล่ออกมาล้อมรอบเรือวิญญาณเอาไว้ รูม่านตาของหานลี่หดตัวลงเล็กน้อยประกายแสงสีฟ้าส่องประกายพร่างพราวในดวงตา ทันใดนั้นภูตผีร่างยักษ์สีดำห้าตนปกคลุมไปด้วยมวลอากาศสีดำสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ จ้างพลันปรากฏตัวขึ้นถ้าไม่มีเขาคู่หนึ่งบนศีรษะพวกมันคงดูเหมือนลิงที่ขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นขนสั้นสีดำเขี้ยวสีฟ้าดวงตาแดงก่ำราวโลหิตทั้งดุร้ายน่ากลัวทั้งดูเหม่อลอยเสื่องซึมในเวลาเดียวกัน ในมือของภูตผีร่างยักษ์แต่ละตนยังถือยอดเขาขนาดเล็กสีดำเอาไว้ด้วยเมื่อเทียบกับภูตยักษ์ทั้งห้าแล้วหานลี่และคนอื่นๆดูตัวเล็กกระจ้อยร่อยราวกับมดปลวก สีหน้าของกูอวินเย่แปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงกลิ่นอายของพลังปราณที่ภูตยักษ์ทั้งห้าตนปลดปล่อยออกมานั้นระดับสูงกว่านางเหงื่อเย็นพลันผุดซึมออกมาจากหน้าผากของนางทันที ส่วนหลิวเล่อเอ๋อและอวีเหมินนั้นไม่สามารถทนรับแรงกดดันทางปราณวิญญาณที่ภูตยักษ์ทั้งห้าปล่อยออกมาพร้อมกันในคราวเดียวได้จึงสลบหมดสติไปทันทีทั้งสองคน โฮโฮโฮภูตยักษ์ทั้งห้าต่างส่งเสียงคำรามอย่างน่าสะพรึงกลัวดวงตาสีแดงโลหิตของพวกมันเปล่งประกายอย่างดุร้ายกระหายเลือดพวกมันกวัดแกว่งแขนคู่คำรามทันใดนั้นพวกมันพลันขว้างภูเขาขนาดเล็กทั้งห้าในมือของพวกมันออกไป ทันทีที่ปล่อยมือแสงสีดำบนยอดเขาทั้งห้าพลันเปล่งแสงเรืองรองจากนั้นก็ลุกโชนขึ้นอย่างบ้าคลั่งในชั่วพริบตามันขยายใหญ่กลายเป็นภูเขาที่มีขนาดมากกว่าร้อยจั้งส่งเสียงหวีดหวิวกระแทกใส่หานลี่และคนอื่นอย่างโหดเหี้ยม ก่อนที่ยอดเขายักษ์จะมาถึงเสียงขู่คำรามอันน่าหวาดหวั่นพรั่นพรั่นพรึงพรึนดังขึ้นมามีเสียงดังหึ่งขึ้นในอากาศใกล้กับเรือวิญญาณทันใดนั้นลมก็พัดแรงขึ้น กูอวินเยเว่เกือบจะส่งเสียงกรีดร้องออกมา นางใช้สมบัติวิเศษและเครื่องรางของขลังออกไปหลายชิ้นโดยไม่เสียดายภายในชั่วอึดใจเดียวพร้อมทั้งยังกางกั้นปราการแสงป้องกันรอบตัวนางและดารุณีน้อยทั้งสองที่หมดสติเอาไว้หลายชั้น ส่วนหานลี่เพียงแค่ขมวดคิ้วมือทั้งสองข้างพลันปรากฏแสงสีทองขึ้นพลันปรากฏฝ่ามือขนาดเท่าใบลานโบกสะบัดอย่างแผ่วเบาไปทางภูเขายักษ์ เสียงตูมตามปานแผ่นดินไหวดังขึ้นติดต่อกันห้าครั้งแรงสั่นสะเทือนอันทรงพลังหาที่เปรียบไม่ได้กระจายออกไปในวงกว้างโลกสีเหลืองทั้งหมดส่งเสียงดังโครมครามเกิดความผันผวนปั่นป่วนอย่างรุนแรงและยังมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดโลกสีเหลืองก็ทนรับไม่ไหวพลันปริแตกออกมาสภาพแวดล้อมโดยรอบพลันกลับคืนสู่สภาพทะเลทรายก่อนหน้านี้ในทันที ความผันผวนของมวลอากาศพลันไหลทะลักเข้ามาจากภายนอกกระจายออกไปยังบริเวณโดยรอบอย่างรุนแรงและรวดเร็วพายุทรายหมุนตัวอย่างรุนแรงในรัศมีสิบกว่าลี้ปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ ภูตยักษ์ทั้งห้ายังคงยืนอยู่กลางอากาศแต่สีหน้าของพวกมันกลับกลายเป็นเหม่อลอยเสื่องซึมอีกครั้งณพื้นที่ว่างเปล่าจุดหนึ่งบนท้องฟ้าบุรุษร่างใหญ่พลันปรากฏกายขึ้นในชั่วพริบตาพร้อมกับรอยยิ้มแห่งชัยชนะบนใบหน้า เวทลับห้าภูตย้ายภูเขานี้แม้แต่ผู้บำเพ็ญเซียนระดับเทพแปลงขั้นปลายหากไม่มีปราณวิญญาณที่แข็งแกร่งก็ยังยากจะต้านทานได้ แต่ครู่ต่อมารอยยิ้มบนใบหน้าของบุรุษร่างใหญ่พลันแข็งค้างดวงตาเบิกกว้างมองลงไปเบื้องล่างด้วยสายตาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้เห็น เมื่อมองลงไปเพียงเห็นยอดเขาใหญ่ยักษ์ทั้งห้าวางเรียงซ้อนกันราวกับเจดีย์ขณะที่หานลี่ยืนสงบนิ่งอยู่ใต้ภูเขามือข้างหนึ่งถือยอดเขาทั้งห้าไว้ราวกับว่าไม่ได้ยกของหนักแต่อย่างใดส่วนเรือวิญญาณหานลี่และคนอื่นๆล้วนปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนใดๆ ก่อนที่บุรุษร่างใหญ่จะมีปฏิกิริยาตอบสนองหานลี่พลันอ้าปากเป่าลมออกมาแผ่วเบาราวกับไม่ได้เจตนาลมหายใจสีขาวไหลออกมาจากปากของหานลี่ทันใดนั้นภูเขายักษ์ทั้งห้านั้นดูบอบบางราวกับขนนกก็ไม่ปานถูกกระแสลมสีขาวพัดปลิวสลายหายไป แสงสีดำที่ปกคลุมบนพื้นผิวภูเขาพลันสั่นไหวและกระพริบวูบวาบหลายครา จากนั้นภูเขาจึงหดตัวลดขนาดลงอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นภูเขาขนาดเล็กเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ หานลี่ดีดนิ้วใส่ภูเขาทั้งห้าราวกับกำลังดีดลูกหิน ได้ยินเสียงฟิวฟิวดังขึ้น ภูเขาเล็กๆทั้งห้าพุ่งเข้าใส่ร่างของบุรุษร่างใหญ่ทีละลูกด้วยความรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ สีหน้าของบุรุษร่างใหญ่แปรเปลี่ยนไปทันทีแสงสีดำบนร่างส่องแสงเจิดจ้าทิ้งตัวตกลงสู่พื้นจึงสามารถหลีกเลี่ยงภูเขาทั้งห้าลูกไปได้อย่างหวุดหวิด ร่างของหานลี่พลันหายไปจากจุดเดิมและไปปรากฏตัวหน้าภูเขาทั้งห้าราวกับภูตผีด้วยการดีดนิ้วอีกครั้งภูเขาทั้งห้าพลันหยุดยั้งลงทันที หานลี่หันกายกลับมาใช้เท้าเตะภูเขาสองลูกด้วยเท้าทั้งสองข้าง ภูเขาทั้งสองลูกพลันพุ่งทะยานหายลับไปอย่างรวดเร็วราวกับภูตผีมันตกลงมาเหมือนดาวตกเร็วกว่าตอนที่มันพุ่งขึ้นฟ้าเกือบสองเท่า แสงสีดำบนพื้นผิวของภูเขาทั้งสองพลันเปล่งแสงกระพริบอีกครั้งทันใดนั้นขนาดของมันก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งกลายเป็นภูเขาขนาดใหญ่หลายร้อยจั้งในพริบตาก่อให้เกิดเสียงคำรามดังขึ้นอย่างน่าสะพรึงกลัว ภูเขาลูกหนึ่งตกลงสู่พื้นเขตอามเบื้องล่างในขณะที่อีกลูกพุ่งเข้าหาบุรุษร่างใหญ่อย่างแม่นยำ ตูมเสียงดังสนั่นเขตอาคมสีเหลืองเบื้องล่างพลันถูกทุบทำลาย ปังม่านแสงขนาดใหญ่พลันเปล่งแสงเจิดจ้าทันที มันพยายามต่อต้านแต่ถูกแรงมหาศาลที่หนุนส่งมากับภูเขาบดขยี้และฉีกทำลายออกอย่างง่ายดายจากนั้นจึงระเบิดออกเป็นลำแสงจำนวนนับไม่ถ้วน เขตอาคมผืนใหญ่ถูกทำลายลงจนหมดสิ้นเรือวิญญาณได้รับอิสรภาพทันทีถูกแรงลมพัดปลิวหายไปราวกับเรือน้อยปลิวไปตามกระแสคลื่น ส่วนภูเขาอีกลูกที่พุ่งเข้าใส่บุรุษร่างใหญ่ก่อนที่อีกฝ่ายจะเคลื่อนไหวหลบหลีกภูเขาก็พุ่งเข้ามาถึงแล้ว บุรุษร่างใหญ่ตื่นตระหนกอย่างยิ่งพลันอ้าปากพ่นแก่นโลหิตออกมาเต็มปากทันใดนั้นร่างกายของเขาพลันปกคลุมไปด้วยแสงสีแดงราวกับโลหิตร่างกายของบุรุษร่างใหญ่พลันบิดเบี้ยวแปรเปลี่ยนเป็นร่างงูหน้าตาประหลาดงูประหลาดมุดลงดินหลบหนีไปอย่างรวดเร็วความเร็วในการหลบหนีพลันเพิ่มขึ้นหลายเท่า บูม ภูเขาสีดำขนาดมหึมาตกกระแทกกับพื้นฝุ่นควันจำนวนนับไม่ถ้วนฟุ้งกระจายเต็มท้องฟ้า ทันทีที่ภูเขายักษ์ตกลงมางูประหลาดก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินปรากฏตัวห่างออกไปหนึ่งร้อยจั้งในชั่วพริบตาเผยให้เห็นร่างของบุรุษร่างใหญ่ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อการพรั่งพรู บุรุษร่างใหญ่ยังไม่ทันได้ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเสียงหวีดหวิวก็ดังขึ้นให้ได้ยินอีกครั้งแสงสว่างเหนือศีรษะพลันมืดสลัวลงกระทันหันภูเขาขนาดใหญ่อีกลูกทิ้งตัวดิ่งลงมาอย่างรวดเร็วเพียงแค่เงยศีรษะขึ้นภูเขาลูกใหญ่ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วสายเกินไปที่จะหลบได้ทัน จบตอนที่ยี่สิบเจ็ด